ให้เราหันกลับมามองที่ตัวเองเป็นหลักก่อน วันนี้เราไม่สามารถไปชี้นิ้วสั่งใครบอกให้เขาเปลี่ยนแปลงตัวเอง อย่าให้เขาเป็นอย่างนั้น อย่าให้เขาเป็นอย่างนี้ อย่าให้เขาคิดเหมือนเรา มันเป็นไปไม่ได้ครับ คนเราร้อยพ่อพันแม่แตกต่างความคิดแตกต่างการกระทำถูกเลี้ยงมาคนละแบบจะให้คิดเหมือนกันทุกๆคนมันเป็นไปไม่ได้ จะให้ทุกคนมาคิดเหมือนผม มันก็เป็นไปไม่ได้ เพราะฉะนั้นมันเป็นเรื่องธรรมดาที่เราจะต้องทำความเข้าใจครับ แต่ถ้าเราพยายามแก้ไขปรับปรุงเปลี่ยนแปลงอยู่เรื่อยๆสุดท้ายแล้วเราจะจูนกันติดครับ เราจะหากันเจอ พยายามมองให้เห็นตัวเราเอง ให้รู้ว่าตัวเราเองเป็นคนแบบไหน เป็นคนนิสัยยังไง เป็นคนอารมณ์แบบไหน แล้วก็มองให้เห็นตัวของแฟนเรา ว่าตัวของแฟนเราเนี่ยเป็นคนแบบไหน เป็นคนนิสัยยังไง เป็นคนมีบุคลิกยังไง เนี่ยเขาเรียกว่ารู้เขารู้เรา รู้จักเขารู้จักตัวเราเอง เสร็จแล้วก็หาตรงกลางระหว่างเราให้เจอ เราจะต้องหาตรงกลางระหว่างความรักเราให้เจอครับ มันจะทำให้เราสามารถไปต่อได้ แต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราก็จะมองแต่ในมุมของเรา เขาก็มองแต่ในมุมของเขาสุดท้ายแล้ววันหนึ่งมันจะพัง เพราะฉะนั้นให้เอาใจเขามาใส่ใจเราให้มากๆนะครับ ความรักมันจะไปต่อได้ระยะยาวเลย ครับ หากท่านใดสนใจนะครับ สามารถทัก inbox เข้ามาในเพจได้ ไม่ว่าปัญหาของความรักของเรากำลังเผชิญปัญหารูปแบบไหนอยู่ จะได้รับคำปรึกษาจะได้รับการแก้ไข โดยใช้ศาสตร์ทางศาสนา จิตวิทยา และวิทยาศาสตร์ รวบรวมกันอยู่ในที่นี่ที่เดียวเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท สามารถปรึกษาได้ตลอดชีวิตเลย จนกว่าชีวิตเราจะดีขึ้น สามารถทัก inbox เข้าไปในเพจได้เลยนะครับ สวัสดีครับ